ท่านผู้ชมจะได้ใช้เงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตภายในเดือนธันวาคมคุยนอกจอมีโอกาสคุยกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์
ค่ะ
ได้คำตอบแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะได้ใช้เงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตภายในเดือนธันวาคม
ค่ะ
ไม่บอกวันชัดเจนเพราะบอกว่ามันมีวันอยู่ในใจแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเผื่อไว้อาจจะทำได้เร็วกว่านั้น
อืม
คุณจุลพันธ์บอกผม
ถ้าระบบเสร็จทัน
อาจจะทำได้เร็วกว่านั้นก็เลยยังไม่บอกว่าวันไหนแต่ยังไงภายในเดือน
ค่ะ
ธันวาแน่ๆได้ใช้เงินหมื่น
ธันวาคมแน่นอนไม่เกินนี้
แล้วมันจะสามารถเอาไปใช้ใน2เทศกาล
ก็คือช่วงปีใหม่แล้วก็ต่อเนื่องถึงสงกรานต์
เพราะเงินหมื่นจะใช้ภายใน6เดือน
ค่ะ
และต้องใช้ในเขตอำเภอถูกไหม
ใช่
ฟังบางช่วงบางตอนดู มีกรอบเอาไว้คือมีวันที่ในใจของคนทำงานแล้วถูกไหม
มีครับ
เดือนธันวา เพราะเผื่อว่าจะทำได้เร็วกว่าวันนั้น
เผื่อทั้งทำได้เร็วและล้นบ้างสิมันต้องมี cushion ให้กับผู้ปฏิบัตินะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยโดยกรอบเวลาเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยมันสามารถดำเนินการได้ทันภายในสิ้นปีนี้
คือถ้าไม่ทันเดือนธันวานี่ไม่ได้แล้วนะ
รับทราบครับ
ไอ้ที่ยังไม่ประกาศไม่ใช่ไม่พร้อม
พร้อมครับพร้อม
ตีซะว่าสมมุติผมคิดของผม15ธันวาสมมุตินะ สมมติเริ่มใช้ ประมาณนั้นถูกไหมไม่ควรจะเป็น31ถูกไหมอ่ะ
ไม่ควรครับ
มันก็ใช้2เทศกาลพอดีเลยที่จะได้กลับไปที่อำเภอ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องอันนั้นเป็นเรื่องหลักเรื่องหนึ่งที่เราคิดอยู่ถูกต้อง
ใช่ไหมคือปีใหม่
ใช่ครับ ปีใหม่กับสงกรานต์ใช่ครับ
และสงกรานต์เพราะมีเวลาให้ใช้6เดือน